เดอะคิงไปเป็น carry เนาะใน part นี้ เดือดบอกเลย วาร์ปลงกลางครับผมแล้วปั๊มยิงกันต่อครับ first blood ครับของนาดีโซนฮะสตอมครับอัดลงไป ยังไงครับ เอ็กซ์ ซี เจ ดีสโตนถอยครับ แอโร่ผ่านกันไปเซนแบทไรเดอร์ครับไฟไฟเปิดมาซุนโกคูซุนโกคูเรียบร้อยครับ ด้านนี้วาร์ปกลับครับตัวของฝั่งเอิร์ธสปีดฮะ บทนี้ว่าไงกันสับๆย้ำๆเอาทางนั้นไฟบาย ไปลงครับมาทางนั้นเซสึครับผม บอลนิ่งออกนะ ด้านนี้ตีไปใส่ เอ็กซ์ ซี เจ หักทั้งวอร์ดกันต่อฮะ วอร์เทคดึงกันไว้อีกทีครับโรลลิ่งเก้งเยาต่อสับจะไปบอร์เดอร์ซูเปอร์เรียบร้อยฮะด้านนี้บอลลิ่งก็ถอยกลับเข้าดีโซนครับ โอบล้อมมาแอโร่ผ่านไปเอาอุ้ยโดนเต็มหัวนั่นสตอมฮะ สตอมจะหนีได้ทันบอกสตอมกิ้งไม่ได้พอเจอ เข้าดึงไว้ครับเรียบร้อยฮะดีโซนตายผม เอ็กซ์ ซี เจ ไล่หัวเซนฟิลิกฟิลิกกระโดดถอยออกมีนั่น ไอ ดี ซี แล้วนี่ครับจุกไปจุกมามิลาน่าโรลลิ่งกิ้งยับต่อสับยับไปครับผมเจอกระหน่ำแทง บัฟมาไล่ตีใส่ตัวของเออร์สมิธเออร์สมิธครับโดนบอดี้บล็อกบอดี้บล็อกดักไว้โอเวอร์อ่อนลงไปแล้วตียันต่อดับเบิลคิวนั่นไฟบายฮะ อาเคมิดบอกว่าบวกกันยับยับอย่างนี้ครับได้สเปซฟาร์มแบบเต็มที่ฮะ ยันลงไปแล้วเซสึครับสต็อปลงไว้ก่อนฮะตีเข้ายับต่ออีกทีครับเซสึตายผม
Dire's top tower is Radiant
แล้วนี้ครับทางด้านของฝั่งไฟบายเรียบร้อยฮะ
Radiant's bottom tower has fallen. Dire's
โรริ่งเก่งยันลงไปอัดหนักย้ำต่ออีกทีผมจัดไปครับท่านซูเปอร์แตกพ่ายผมดับเบิลคิวนั่นไอดีซีครับ ไปมิงลาโซ่ผมกระชากมาฮะ ฝั่งนี้ปาดย้ำไปครับผมใส่หนักที่นั่นอาเคมิดครับอาเคมิดว่าไงต่ออาเคมิดเรียบร้อยฮะไม่รอด สกอร์เป็นสี่ต่อแปดครับ แอโร่ยันลงต่อไปใส่เต็มบอลที่นั้น เอ็กซ์ ซี เจ เอ็กซ์ ซี เจ ตายครับ โอเนนเปิดไปสตาร์ซอมหยอดลงครับผมแล้วหยอดเพียวเฟรมปิดฉากไม่ได้ผม วางลงต่อทางด้านฟอสฟอร์มิสครับวางแมกนิไทลงรัวๆโรลลิ่งกิ้งยันไปใส่ด้านออราเคิลแล้วมีลาน่าวาร์ปกลับไปก่อนฮะทางด้านตัวของเบรดคิงจะเข้ามาแทงเข่ากระหน่ำแทง กระหน่ำแทงหนึ่งทีโอ้เบา ยังเบาอยู่เบาได้เบาแล้วก็ดูเอลหรือเปล่าดูเอลไม่ได้เขามีทางด้านตัวของฝั่งในเรนคอนเนชั่นอยู่ครับ และดูเอลต้องดึงไว้ก่อนครับไม่งั้นนี่เดี๋ยวจะแตกพ่ายบอลเลนิ่งเข้ามากิ้งสุริยะปั๊มยิงกันไปดีโซนและด้านตัวของ ไอ ดี ซี ครับตายเกิดใหม่ดึงเดือดไว้ไฟปลายตายดับเบิลคิวนั่นดีโซนดีโซนอาจจะทริปเปิลคิวหรอทริปเปิลคิวครับดีโซนนะซับเหยียบลงไว้ครับแถมมาต่อ เอ็กซ์ ซี เจ แตกสี่ครับ RNG ส่วนหน้าตัวของก็อดคิงก็ยังฟาร์มอยู่ฮะก็อดคิงได้มาเป็นยาชาเจอเฟรมเบรกเข้าไปต่อเฟรมิงและโซกระชากรอไว้และเอิร์ธสปินเตอร์ก็รวบตึงผิดเหลี่ยมไม่ได้หนึ่งเพราะว่ากระชากเข้าดาเมจดีกว่าอัลต้าคิวของด้านดีโซนครับ อยู่ดีๆสตอมก็รวยฮะ
Think Radiant's
รวยมากๆรวยเหลือเกินจะพี่จ๋า คนนี้ครับผมปาไปครับ แอโร่โยกหลบไปก่อนสตันยัดลงไว้ใส่นั่นแบทสตอมลงไปอีกทีครับ ไฟไฟเปิดมาซุนโกคูไฟเบรกน็อกสอง อีกทีครับเฟลิกครับกระโดดผ่านมาไฟเผายังดีเฟลิกตายครับ ไล่มาเตะหินสโลใส่ด้านโนของฝั่งซูเปอร์ แล้วก็ตอนนี้สตอมหลับอัดลงไว้ใส่ครับทางด้านโนของโอเกอร์โอเกอร์ไงโอเกอร์เรียบร้อยหมดสกอร์เป็นหกต่อสิบห้าครับ
Radiant want their middle tower to fall?
แล้วก็บอลเลนิ่งมาไซเลนนะอุ้ยดูเอลสวนมาอย่างนี้เปรี้ยวซ่าไปหน่อยครับเห็นว่ามีออคิดจะไป solo queue เขาเจอเขาดักครับผมดูเอลไวบิงดูเอลฮะ เฟมิงลาโซกระชากมาเออร์สปิเตอร์คอมโบไปครับหมับเข้าไอ้ครับผมละลายครับเซนสึครับรอบนี้จับได้โรลิงกิ้งไปต่อไม่โดนนั่นฟิลิกฟิลิกโดนไซเลนแล้วบอลเลนิ่งปาดมาปั๊มยิงกันอีกทีปั๊มยิงกันอีกรอบครับผมตายไปอีกหนึ่งครับมิลาน่าแล้วก็ต่อด้วยโอเกอร์หรือเปล่ามิลาน่าโอตัวของออราเคิลซึ่งเกิดครับรอดคิงก็มาเป่งก้าผมแล้วก็จับดูเอลไปผมซุนโงคูตายฮะ ถอยครับตอนนี้สตอมหลับลงไว้แล้วก็วาร์ปกับ เอ็กซ์ ซี เจ ครับแต่ไล่เรื่องสตอมสตอมเจอเขย่าบอลเลนิ่งหรือเปล่าบอลเลนิ่งหนีไปก่อนแล้วนี่เป็นตัวตายตัวแทนครับผมทางด้านโตของฝั่งเออร์สเวตครับเรียบร้อยฮะ double kill ของนั่นก็อดคิงสโมกไล่ไปต่อฮะทางด้านโตของฝ่ายบายว่าไงฮะ
Radiant's bottom tower
บัฟมาครับ ปิงหลบไปหนึ่งทีเฟมิงลาโซ่จับล็อกไว้ฮะ ปั๊มยิงเยอะต่อใส่ครับ ทางด้านโตของฝั่งนะครับฝ่ายบายเรียบร้อยสตาร์สตอมหยอดลงหรือเปล่าเองเรียบร้อยเป็นการครับเอิร์ธสปิริต ฟิลิกซ์ถอยครับผม บอลนิ่งกวาดมาวอลเทคดึงกันไว้ใส่ครับโอเกอร์วันนี้ครับเล่นฟิลิกตายครับสตอปลงยัดลงต่อแสนเดเคมิดเอาแล้วเดนซูเปอร์ครับโดนกันเรดคิงครับ ตีเข่าครับสับแล้วตีเข่าจับล็อกตีเข่าไปเรื่อยๆครับบอลสมิธเครื่องไว้ก็อดคิงก็อดคิงเขย่ายาซันยัดที่ซุนโกคูซุนโกคูถอยมาครับ
Shadows take Did Radiant's bottom tower just fall?
นุ่นไล่ชา โดเข้ามา เซนที่บีอยู่ครับเรดคิงถอยบอกเอาแอโร่ผ่านหน้าซุนโกคูไป แต่หินแล้วไซเลนเปิดใส่ก่อนได้เปรียบเฟรเบรกน็อกทำลายโพซิชั่นวอลเทคดึงเอาไว้จับตายด้านของฝั่ง แอล ซี ครับเออร์ซิมิเตอร์จับรวบตึงมาคอนคิงเลือดยุดเป็นข้อหมดแล้วก็ตายไปอีกหนึ่งฮะบอลลินิ่งไล่ไปต่อเดินฝั่งซูเปอร์แล้วนี่เฟมิงลาโซมาผมแอโร่ผ่านพยายามจะสะดุดช่วยไว้แต่ไม่ไหวครับพลังแห่งออราเคิลมิดไม่สามารถเซฟได้แล้วก็เหลือแค่มิราน่า มิราน่าผมถอยไปนู่นแล้วครับแล้วก็ผมก็นำมาตีในหัวเท้าไว้ด้านล่างต่อครับ เอส เอ จี เซนชี่ผมลงไปฮะ ไวไฟเปิดมาผมเฟมิงลาโซ่ใส่เต็มครับ และยังไงดีครับฟอสมิธเริ่มเปล่าเอ่ยทางด้านโดของฝั่งนี่ครับเออร์เซตสตอมเหยียบลงไว้ครับแอโร่ผ่านไปฮะ วอเทคดึงย้ำมาต่ออีกทีครับผมใส่เต็มครับถนนฝ่ายบ่ายเรียบร้อยฮะปั๊มใส่ต่อถนนเฟลิกครับ แล้วก็โรลลิ่งกิ้งยังเราต่อไปฮะทางฝั่งเดียวก็อดคิงครับผมโบกโบกหน้าไปโอ้โหฝั่งนี้ก็กลิ้งมาแบบไม่หยุดครับกลิ้งหนีจุกเข้าจุกออกจังหวะเข้าจังหวะแต่ทางด้านโดของสตอมโอ้ บิดตัวของเอลเดอร์ท่านหลับช่วยแต่ก็ไม่ไหวผมเจอดูเอลหน้าไปครับเรียบร้อยครับทางด้านซอมเรื่องนี้เป็นการ สวนกลับหรือเปล่าเอ่ยของนั่น ไอ จี เอ็ม จี ยังไม่ออกจากบ้านครับเพราะเดี๋ยวเจอล่อซื้อฮะ เรดคิงครับเอาเรเดียนเผาๆแล้วก็ถอยกลับกันไป บอลไลนิ่งปาดไปสองครับ ฝั่งนี้เออสปินเตอร์จับรวบตึงเข้าไปฮะ ใส่เต็มจังหวะนี้ปั๊มยิงปั๊มยิงย้ำมาต่อที่โหนไฟบายเรียบร้อยบอลเดอร์ซูเปอร์ตายผมไหลตามต่อที่นั่นอาเคมินอาเคมินไม่รอดผมดับเบิลคิวนั่นซุนโกคูแล้วตอนนี้ไปมิงลาโซ่กระชากนั่นออร์เคิลไปออร์เคิลเรียบร้อยไปซาซอบหยอดลงใส่นั่นเออร์สมิธเออร์สมิธรอดไปได้ส่วนมิลเลน่ากระโดดออกไปฮะ เรดคิงครับผมถอยกลับมาจังหวะนี้ ยังไงดูต่อก็อดคิงครับ บอลเลนิ่งกวาดผ่านลงมาวอลเทคดึงกันไว้ครับโรลลิ่งย้ายเราต่อไฟเบรกอันลงอีกทีครับ มอนสเตอร์คิงครับผม ทางด้านของฝั่ง ไอ ดี ซี ครับ โอ้โห เรดคิงนี่เอาเท้าถีบรัวๆเท่จะจัดฮะ ยิงมาครับผมชิวการเปิดไปครับแล้วก็โรลลิ่งมาต่ออีกทีครับผมเขย่ายาสตันอยู่เลยโอ้โหหลับของนั่นเอลเดอร์ท่านนี้มันปวดเหลือเกินครับแอโร่หยุดด้านของเรดคิงไว้เรดคิงครับผมไม่ได้ทำ damage เรดคิงตื่นขึ้นมาตื่นขึ้นมาแล้วสับแต่โดน disarm ครับผมตีไม่ได้แล้วดูเอลยังลงต่อซาซอไปหูละลายหมดแล้วครับไม่ล้มเอลเดอร์ท่านนี่โดนลดรีซีนะผมตัวนิ่มครับจัดๆแล้วผมเป็น ทางด้านโดงทิชชูเปียกฮะอ้าวแหลกลาแล้วผมจีจีคอฮะไปทางด้านโดของฝั่ง เอส เอ จี ชนะไป สองศูนย์ครับเกมเร็วอีสปอร์ตสามสิบนาทีครับเส้นหน้าบอกกันเลยทีเดียว เอส เอ จี เก็บแต้มเต็มๆครับจากนั้น อาร์ เอ็น จี ไปฮะ นี่แค่ลีกล่างของนั่นทีม จากประเทศจีนโซนจีนนี่ก็เดือดเลยฮะ สุดจัดครับผมสตอมสปีดครับกดเป็นสิบ kill ครับฆ่าไปสิบสอง kill ครับผมทางด้านโลกของเรดคิงฮะ มาเต็มครับ ไอ ดี ซี ตายเกิดของเรดคิงก็เป็นความหนักหนาก็อดคิงก็แบกตังไว้คนเดียวครับในขณะเดียวกันสี่ตัว มีภาพดูดีคือ แอล ซี Duel แล้วก็รีบปิดให้ไวแต่พอเกมแบบ เขาเรียกอะไร fight ทีมห้า ห้าก็จริงๆอ่ะ เจอหลับของเอลเดอร์ไททันเจอสตอมไดตัดแนวหลังเจอเอิร์ธสปิด ไซเลนนะฮะทางตรงนะครับเป็น เส้นตรงนะที่ดึงหินกลับเข้ามาแล้วก็แมกนีไทระเบิดอีก เจอเรเดียนเผาอีกไม่รู้จะทำยังไงครับท่านด้าน ไอ จี ทีมไฟ